คุณจะเอาอะไรกับเขาอีก วันนี้คุณกรรชัยกำเนิดพลอยเนี่ยต้องออกมาขอโทษจำไว้นะน้องกรรชัย ถ้าเราไม่ผิดคุณกรรชัยคุณไม่ต้องขอโทษใคร คุณนั่นแหละคือสื่อมวลชนที่เป็นทองคำใครติติงคุณกรรชัย ฉันจะลบให้คุณกรรชัยนั่งเฉยๆนั่งสวยๆนั่งหล่อๆพี่ลบเอง
สืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่าที่หลายคนออกมาตำหนิติติงการทำหน้าที่พิธีกรของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในรายการโหนกระแสวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับประเด็นพิพาทระหว่างกันจอมพลังและคุณอังคณา นีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภาค่ะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่กันจอมพลังเปิดเครื่องเสียงใกล้บริเวณชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะในกลุ่มนักสิทธิมนุษยชนที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยต่อวิธีการดังกล่าวค่ะหวั่นกระทบภาพลักษณ์ของประเทศไทยบนเวทีโลกโดยในรายการค่ะทางพี่หนุ่มกรรชัยได้พยายามติดต่อไปยังคุณอังคณาแต่ก็ไม่รับสายจึงได้ถามบางคำถามแทนใจใครหลายคนแต่กลับกลายเป็นประเด็นดราม่าเสียงแตกค่ะจนทำให้เจ้าตัวต้องออกมาขอโทษในเวลาต่อมาล่าสุดค่ะทางด้านตัวแม่ตัวมัมอย่างเจ๊ปองอัญชลีก็ออกมาสวนเดือดก่อนซัดจุกฟังแล้วมีสะเทือนค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าประเด็นนี้สืบเนื่องมาจากเรื่องราวกรณีที่คุณอังคณา นีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภาออกมาแสดงความคิดเห็นหลังกันจอมพลังค่ะได้มีการนำเครื่องเสียงไปเปิดหนังเปิดเสียงผีใกล้บริเวณชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะในกลุ่มนักสิทธิมนุษยชนค่ะที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยต่อวิธีการดังกล่าวหวั่นกระทบภาพลักษณ์ของประเทศไทยบนเวทีโลกจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะ จากนั้นเนี่ยทางรายการโหนกระแสค่ะก็ได้มีการติดตามประเด็นนี้โดยได้เชิญกันจอมพลังรวมไปถึงดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขค่ะรวมไปถึงคุณปู่คุณย่าของน้องน้ำโขงเด็กชายวัยแปดขวบที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่กัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่บ้านเรือนประชาชนมารวมพูดคุยในรายการซึ่งก็มีบางช่วงบางตอนในรายการค่ะคุณผู้ชมที่ทางพี่หนุ่มกรรชัยได้ให้ทีมงานติดต่อไปยังคุณอังคณาเพื่ออยากให้ชี้แจงอีกมุมแต่ก็ติดต่อไม่ได้ซึ่งทางพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้พูดในรายการค่ะว่าผมต่อสายหาคุณอังคณาไม่รับเลยไม่รับโทรศัพท์เลยผมมีคำถามถ้าเกิดว่าดูอยู่หรือมีคนไปบอกอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวการเรียกร้องสิทธิถ้าจะเรียกร้องสิทธิให้กับคนไทยกรณีเชฟไทยที่เสียชีวิตที่กัมพูชาที่เขาไม่รักษานั้นน่ะอันนั้นคุณเรียกร้องให้เราหรือยังก่อนจะมาเรื่องนี้อันนั้นคุณเรียกร้องหรือยังอันนี้ผมอยากรู้จากใจผมก็ยังไม่เห็นคุณเคลื่อนไหวตรงนี้นะมันชัดเจนมากอันนั้นตรงเป้าเลยเพราะเขาไม่รักษาให้คนไทยที่อยู่ที่นั่นอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของนักสิทธิมนุษยชนที่จะยื่นมือเข้าไปแต่วันนี้ก็ยังไม่เห็นกลับกลายเป็นเรื่องนี้อยากทราบ งานนี้ค่ะเลยกลายเป็นประเด็นดราม่าทันทีเมื่อมีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นทางที่เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างค่ะแล้วก็มีบางส่วนที่ออกมาตำหนิติติงการทำหน้าที่พิธีกรของพี่หนุ่มกรรชัยถึงขั้นบอกว่าเป็นยุคเสื่อมของสื่อเลยทีเดียวขณะที่ทางด้านของเพจมาดามแคชเมียร์ค่ะ content creator ชาวไทยที่เป็นที่รู้จักจากการนำเสนอเรื่องราวชีวิตจริงของเธอในฐานะภรรยาชาวแคชเมียร์และการใช้ชีวิตในแคว้นจัมมูและแคชเมียร์ค่ะซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์และก็เป็นที่สนใจของผู้คนจำนวนมากเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์รายการโหนกระแสโดยระบุข้อความว่าโหนกระแสวันนี้ฟังแล้วปวดหัวที่สุดวันหนึ่งคือเอาคำพูดของนักสิทธิมนุษยชนมาถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านไม่มีทางเข้าใจไงนักสิทธิก็พูดในแง่ของทำยังไงไม่ให้เราโดนโจมตีในเวทีโลกมันคือเรื่องระยะยาวแต่คือชาวบ้านเขาไม่ได้สนใจไงเขาสนใจแค่ว่าตอนนี้ใครช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำให้เขามีชีวิตอยู่รอดให้ผ่านไปวันๆแล้วการช่วยเหลือหลักคือหน้าที่ของพมไงไม่ใช่หน้าที่ของนักสิทธิคนที่ไม่ลงพื้นที่เขาดูข่าวไม่มีใครไม่เจ็บปวดหรอกแต่เขาเข้าใจว่ามันต้องเป็นไปตามกระบวนการตั้งแต่กันจอมพลังมาออกรายการทุกครั้งก็น่ารำคาญทุกครั้งทุกเรื่องคือใช้ connection ผมรู้จักคนนั้นคนนี้เดี๋ยวผมโทรหาเลยเดี๋ยวพี่ชายผมดูแลให้เพราะบ้านเมืองไม่ปกติไงทุกอย่างต้องใช้บารมีของกันจอมพลังเข้าไปแทรกแซงมีเงิน เอฟ ซี support ซื้อแจกได้ตั้งแต่กางเกงในยันเสื้อเกราะจะทำกันแบบนี้ก็ไปลาออกจาก ยู เอ็น เลยจ้าสัญญาดูนี้นัดไม่ต้องเซ็นแล้วกูเก่งกูรบเองได้จบๆส่วนดอกเตอร์มัลลิกานี้ไม่ไหวเมื่อคืนที่พูดออกตอดแตดว่าคุณอังคณาดังได้เพราะตามหาศพผัวเฮ้ยโคตร inhuman เลยทนายสมชายโดนอุ้มหายเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากกูขนลุกพี่ติ่งมากแต่ก็นับไม่แปลกใจเท่าไหร่แค่นิวโลอีหนุ่มนี้ก็พอโทรแล้วสวอังคณาไม่รับทันทีก็รีบพูดว่าทำไมเขาไม่รับคืออาจจะทำธุระอยู่บางคนไม่รับเปิดแปลกประชุมทำงานอยู่ก็ได้ ส่วนเชฟมีนพี่หนุ่มก็ยกมั่วอีกว่าโรงพยาบาลไม่รับรับลูกที่เจ๊ติ่งโยนมาคนมันยังเดินได้ใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีๆจะหลับแล้วไม่ตื่นแต่จริงๆคือโรคหัวใจขาดเลือดก็อากาศนี้แหละยังเดินได้อะไรได้แน่นหน้าอกนิดหน่อยคล้ายอากาศอาหารไม่ย่อยยิ่งอายุน้อยคนยิ่งไม่สงสัยพออ้วนก็เอออ้วนมั้งเลยเหนื่อยง่ายนอนพักหน่อยแล้ว homeless นอนข้างถนนแบบนี้ที่ไทยก็มี โรงพยาบาลไทยนี่ถ้าเดินเข้าไปรักษาทีไม่ง่ายนะถ้าไม่ฉุกเฉินต่อให้มีบัตรประชาชนไปโรงพยาบาลรัฐแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ตรงกับโรงพยาบาลนั้นก็ต้องกรอกแบบฟอร์มเซ็นยินยอมว่าจ่ายเองเดินเหนื่อยอ่ะนี่ไม่มีบัตรอะไรเลยทหารเขมรเขาใช้ออกชายแดนไปได้ยังไงโดยปกติก็ต้องกักตัวเรียกตมตมเอาไปขังไว้ที่ตมตรวจสอบตัวตนติดต่อสถานทูตออกพาสปอร์ตชั่วคราวจ่ายค่าปรับผลักดันกลับประเทศแต่เขมรมัน failed state จะไปหวังอะไรกับเขมร จากนั้นค่ะคุณผู้ชมวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาจากกระแสดราม่าที่หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ติงแรงถึงหนุ่มกรรชัยเจ้าตัวค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็กล่าวขอโทษผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โดยยอมรับค่ะว่าการออกอากาศเมื่อวานนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลเพียงมุมเดียวจริงและไม่ได้มีเจตนาจะให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความไม่สบายใจแก่คุณผู้ชมโดยทางพี่หนุ่มกรรชัยค่ะบอกว่าเมื่อวานในรายการโหนกระแสเป็นประเด็นละเอียดอ่อนเป็นเรื่องราวของคุณอังคณาและคุณกันจอมพลังต้องยอมรับว่าการนำเสนอข่าวเมื่อวานเป็นการเสนอมุมเดียวจริงๆเพราะตัวผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาอยากให้เป็นแบบนี้เลยก็พยายามที่จะติดต่อหาคุณอังคณาเมื่อคืนหลังออกจากรายการไปผมเองก็โทรหาเพื่อนๆที่อยู่ในพรรคประชาชนหลายท่านเพื่ออยากเรียนเชิญให้ท่านมาพูดอีกมุมหนึ่งแต่ปรากฏว่าทางคุณอังคณาเองท่านยังไม่สะดวกผมก็เข้าใจท่านแต่เมื่อวานมันก็จะมีแรงสะท้อนจากหลายมุมทั้งแรงติและแรงชมเพราะฉะนั้นแรงติผมขอรับไว้จริงๆยอมรับว่าเรานำเสนอในมุมเดียวจริงๆต้องกราบขออภัยในหลายท่านที่ดูแล้วรู้สึกว่าออกอากาศไม่สบายใจผมไม่มีเจตนาให้ท่านรู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่พยายามติดต่ออยากให้ท่านมาชี้แจงในมุมของท่านก็เข้าใจท่านมันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนไปแล้ว และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของตัวแม่ตัวมัมอย่างเจ๊ปองอัญชลีค่ะก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ในรายการแนวหน้าข่าวเที่ยงออกโรงป้องพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็ยังฟาดแรงถามจี้ใจไปทางสวอังคณาและคุณสุนัยแบบชนิดที่เรียกว่าจุกทุกคำค่ะโดยทางเจ๊ปองได้บอกว่าสงสารคุณหนุ่มกรรชัยบ้างนะคุณคุณรู้ไหมคุณกรรชัยเขาทำงานหนักมากนะเมื่อวานเนี่ยเขาทำงานได้ดีมากคุณกรรชัยกับคุณมัลลิกาเนี่ยคนชมกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยก็มีบางคนที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำข่าวด้านเดียววะคุณคะข่าวอันนี้มันมีแค่ด้านเดียวเองค่ะมันคือด้านของความรักชาติยอมสละแม้ชีวีมันไม่มีด้านอื่นเลยค่ะหัวใจของเรานะเนี่ยเป็นสีธงไตรรงค์ค่ะข่าวที่นี่มีด้านเดียวไม่มีความสลับซับซ้อนคือด้านแห่งความรักชาติยอมเสียสละแม้ชีวี เพราะฉะนั้นคุณจะไปบีบบังคับคุณกรรชัยคุณต้องทำสองด้านสามด้านสี่ด้านห้าด้านนี่ไม่ใช่รายการกระจกหกด้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นรายการที่บอกให้พี่น้องคนไทยได้รู้ว่ากันจอมพลังเขาจะช่วยเหลือในฐานะ เอ็น จี โอ มัลลิกาบุญมีตระกูลเขาก็พูดในฐานะที่เขาเป็นนักการเมืองเขาเป็นนักการเมืองอิสระกำลังจะสมัครผู้ว่ากทมในนามของกลุ่มอิสระและเขาก็เป็นติ๊กต็อกเกอร์ที่พูดการเมืองได้นิดหน่อยแล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่พูดการเมืองได้นิดหน่อย คุณจะเอาอะไรกับเขาอีกแล้วนี่คุณกรรชัยกำเนิดพลอยต้องออกมาขอโทษจำไว้นะน้องกรรชัยถ้าเราไม่ผิดคุณกรรชัยไม่ต้องขอโทษใครวางหัวใจคุณไว้ในแผ่นดินเป็นใจแผ่นดินร่วมกันถ้าเราไม่ผิดเราทำหน้าที่สื่อต่อไปคุณกรรชัยพ้นความเป็นดารามาแล้วค่ะอย่าให้ใครมาดูถูกดูแคลนและด้อยค่าคุณคุณนั่นแหละคือสื่อมวลชนที่เป็นทองคำเป็นที่พึ่งอาศัยให้กับพี่น้องประชาชนคุณกรรชัยต้องมาขอโทษผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานรายการโหนกระแสเป็นประเด็นมันละเอียดอ่อนมากมันเป็นเรื่องของคุณอังคณาและคุณกันจอมพลังต้องยอมรับว่าการนำเสนอเมื่อวานเขาเสนอมุมเดียวเขาไม่ได้เจตนาเขาพยายามติดต่อคุณอังคณาแล้วทีนี้เมื่อวานออกจากรายการไปก็โทรหาพรรคพวกที่อยู่ในพรรคประชาชนอยากให้คุณอังคณาพูดอีกมุมแต่อังคณาก็ไม่สะดวกก็เข้าใจ มันก็มีแรงสะท้อนตีกลับมาที่คุณกรรชัยแรงติแรงชมก็ขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวขออภัยที่คนดูแล้วไม่สบายใจขออภัยเขาไม่ได้มีเจตนาอะไรพยายามติดต่อคุณอังคณาแล้วก็ติดต่อไม่ได้ ทางเจ๊ปองอัญชลีบอกอีกค่ะว่าคุณกรรชัยทำถูกแล้วดีแล้วประเสริฐแล้วทำต่อไปเพราะอะไรสิ่งที่เราจะพูดต่อไปก็คือว่าคุณอังคณาไม่มีหน้าที่จะมาเผชิญหน้ากับคุณกันจอมพลังและคุณมัลลิกาหรอกค่ะคุณกรรชัยและท่านพี่น้องประชาชนพรรคประชาชนเองก็ไม่มีใครที่จะออกมาเผชิญหน้ากับกันจอมพลังและคุณมัลลิกาหรอกค่ะคุณกรรชัยเพราะคนพวกนี้เขาไม่เคยไปดูดำคนไทยบริเวณเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเลยเขาไม่เคยลงไปเลยข้าวสักกำมือหนึ่งปลากระป๋องสักกระป๋องหนึ่งหรือว่าน้ำสักขวดหนึ่งเขาก็ไม่เคยไปช่วยเหลือดูแลจิตใจพวกเขาทำด้วยอะไรฉันไม่รู้แต่ที่ฉันรู้ก็คือว่ามันสีดำขณะที่พี่น้องประชาชนในเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชากำลังตกอยู่ในความทุกข์ระทมขมขื่นใจกินอยู่ก็ไม่ได้จะนอนหลับก็นอนไม่เต็มตานอนก็ไม่เต็มตื่นนักเรียนก็ไม่เป็นอันเรียนผู้คนก็ไม่เป็นอันค้าขายแล้วไม่นึกว่าระเบิดของฮุนเซนที่มันจะบ้าขึ้นมามันจะยิงขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ เราไม่รู้เลยเราอยู่ในสหประชาชาติเราก็ต้องไปพูดสู้กันในสหประชาชาติครั้นจะยิงหนังสติ๊กสักเส้นหนึ่งเนี่ยเรายังยิงไม่ได้เลยเราไปตะลุมบอลบริเวณหนองยาแก้วหนองจานเนี่ยเราส่งทหารร้องเพลงสยามมนุสติเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าไม่มีระเบิดแล้วเนี่ยมันยังถ่ายเราเอาไปด่าเลย เจ๊ปองขยี้อีกค่ะว่าโฆษกของรัฐบาลเราคราวที่แล้วก็เป็นโฆษกไทยใจเขมรรัฐบาลไทยใจเขมรเราเพิ่งจะเปลี่ยนรัฐบาลเมื่อไม่นานมานี้เองแล้วเราก็มาเจอสวอย่างคุณอังคณา นีละไพจิตรแล้วก็มาเจอ เอ็น จี โอ อย่างคุณสุนัยภาสุขเรามาเจอคนไทยใจเขมรฉันพูดได้เลยคนไทยใจเขมรเธออย่าว่าฉันนะเพราะสิ่งที่เธอทำมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนเวลาที่ระเบิดมันลงที่เซเว่นที่ปั๊มน้ำมันน่ะแม่เขาไปรับลูกเขามาพอเขาบอกว่ารอในรถแม่พาลูกกระโดดดีใจจะไปซื้อไอติมสักแท่งกินในเซเว่นไม่ได้ออกมาเพราะว่าตายซะแล้วจากระเบิดที่ฮุนเซนสั่งยิง เด็กเซเว่นยังทำงานรายวันไม่กี่บาทเลยในปั๊มน้ำมันปตทที่กันทรลักษณ์อยากจะมีอนาคตในวันข้างหน้าเด็กอายุอย่างน้อยยี่สิบกว่าก็ตายซะแล้วไม่มีอนาคตเพราะระเบิดที่ฮุนเซนสั่งยิงคนไปซื้อข้าวซื้อของไม่รู้เรื่องเลยฉันแวะเข้าไปในเซเว่นจะซื้อน้ำดื่มให้เย็นใจสักแก้วไม่มีโอกาสที่ออกมาเพราะว่าเขาตายซะแล้วจากระเบิดที่ฮุนเซนสั่งยิงตอนเวลาที่ฮุนเซนสั่งยิงโรงพยาบาลเนี่ยเป็นจุนเลยในนั้นมีหมอมีพยาบาลมีบุคลากรทางการแพทย์และคนป่วยมันก็ไม่เว้นสถานที่ทั่วไปบ้านช่องห้องหอโรงพยาบาลวัดวาอารามสิ่งที่เขาไม่ให้มีการแตะเลยในยามสงครามคนอย่างฮุนเซนไอหมาแก่แห่งพนมเปญมันก็ไม่เว้นในเวลานั้นคุณอังคณาคุณสุนัยอยู่ที่ไหนได้ออกมาพูดบ้างไหมได้ตำหนิติเตียนพนมเปญบ้างไหมได้ออกมาเจรจาพาทีบ้างไหมได้ออกมาเห็นอกเห็นใจคนที่เขาเหลืออยู่กับชีวิตที่สูญเสียได้ออกมาพูดบ้างไหม แม้แต่คำน้อยหนึ่งนิดสักคำหนึ่งที่ให้กำลังใจหยดน้ำหนึ่งนิดจากใจของคุณมีบ้างไหมไม่มีไม่ได้ยินหรือถ้ามีมันก็คงแผ่วเบามากแผ่วเบาจนกระทั่งมันหายไปกับสายลมแต่พอวันนี้พอเราเคลียร์พื้นที่ร้องเพลงสยามมนุสติชักธงขึ้นภูมะเขือพวกเราบอกว่าพวกเราไม่ยอมแล้วนะโดนมันขึ้นบินสามสิบกว่าลำเราแค่เปิดเสียงผีเปิดเสียงกริพเพนเปิดเสียง เอฟ สิบหก แค่ใช้หนังกลางแปลงเปิดความจริงความจริงมันทำให้หมาแหกพนมเปญมันดิ้นเหมือนหมาถูกน้ำร้อนลวกคุณลุกขึ้นมาพูดตอนที่เราเจ็บเราตายคุณพูดบ้างไหม เสียงทั้งหลายที่พุ่งออกไปบริเวณที่เขารุกรำพื้นที่บ้านเมืองของเราเนี่ยเสียงไม่ใช่กระสุนเสียงไม่ทำให้คนเจ็บไม่ทำให้คนตายกระสุนที่ทำให้คนเจ็บคนตายหยุดยิงแล้วมันก็ยังยิงทหารเราขาขาดบาดเจ็บล้มตายอังคณา นีละไพจิตรหายไปไหนเด็กที่เขาตายในอ้อมกอดของแม่ในเซเว่นคุณเห็นบ้างไหมคุณอยู่ที่ไหนคุณเห็นคนตายในเซเว่นบ้างไหมคนบริสุทธิ์ในเซเว่นคุณเห็นโรงพยาบาลเป็นจุดไหมพระเจ้าอยู่หัวต้องไปซ่อมให้สี่สิบกว่าล้านบาทคุณเห็นบ้านช่องห้องหอของประชาชนเละเป็นจุดไหมคุณเห็นใจเราบ้างไหมสักนิดหนึ่งคุณเห็นใจคนไทยด้วยกันบ้างไหมก่อนที่จะไปเห็นใจเขมร อุ้ยเสียงเหล่านี้เนี่ยมันเซ็งแซ่มันร่วงละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วที่ไอ้มันยิงเราเราต้องทนไหมเราไม่มีสิทธิ์ของความเป็นมนุษยชนหรอเรามีสิทธิ์ของการเป็นมนุษย์ที่ต้องทนหรอด้วยน้ำลายและลิ้นของคุณอังคณาและสุนัยผาสุขหรอเราไม่ยอมใครยอมยอมไปเราไม่ยอมใครตีติงคุณกรรชัยฉันจะรบให้คุณกรรชัยนั่งเฉยๆนั่งหล่อๆพี่ลบเองฉันจะบอกให้เลยคนใจจืดใจดำใจอำมหิตคุณอังคณาคุณอำมหิตคุณสุนัยผาสุขคุณอำมหิตไอ้พวก เอ็น จี โอ ทั้งหลายที่เขาข้างเขมรพวกคุณอำมหิตนี่รัฐบาลไทยนะถ้าคุณยังไม่ยึดทรัพย์เขมรที่อยู่ในเมืองไทยอีกเนี่ยอย่าอยู่มันเลยแล้วกันอยู่ไม่ได้ก็อย่าอยู่มันเลย อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดราม่าลุกลามบานปลายค่ะเพราะว่าล่าสุดทางด้านของนางอังคณา นีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภาและอดีตกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพร้อมด้วยนายสุนัยผาสุขนักวิจัยอาวุโสจากองค์การ Human Rights Watch ได้มีการยื่นคำร้องต่อพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและครอบครัวหลังถูกโจมตีและคุกคามทางออนไลน์อย่างรุนแรงโดยสวอังคณาบอกว่าวันนี้มายื่นหนังสือถึงผบตรให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่ตนถูกคุกคามทางสื่อออนไลน์โดยมีลักษณะข่มขู่เอาชีวิตต่อตัวเองและครอบครัวรวมไปถึงนายสุนัยตั้งแต่หลังจากไปออกรายการดังหลายรายการหลังจากนั้นแฟนคลับของกันจอมพลังก็โจมตีตนทำให้รู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินซึ่งตนก็ไม่เข้าใจว่าการที่ตนออกมาแสดงความคิดเห็นนั้นตั้งคำถามกับรัฐบาลในเรื่องที่ให้เอกชนเข้าไปในพื้นที่กฎอัยการศึกได้อย่างไรจะทำให้ถูกคุกคามกล่าวหาว่าไม่รักชาติรวมทั้งมีการโทรมาข่มขู่ด้วยวาจาว่ามึงเป็นคนเขมรหรือเปล่าซึ่งตนยืนยันว่าตนรักชาติไม่ต่างจากคนอื่นโดยเราสามารถเห็นต่างกันได้แต่ตอนนี้เกินกว่าเสรีภาพในความคิดเห็นไปแล้วดังนั้นจึงต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง นอกจากนี้ค่ะหลังจากที่เป็นข่าวดังทางผบตรก็ได้มีการส่งกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบค่ะไปดูแลความปลอดภัยที่บ้านพักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาพร้อมกับยืนยันว่าแม้ว่าจะถูกคุกคามในเชิงความคิดแต่ก็ยังเดินหน้าและทำหน้าที่ต่อในฐานะนักสิทธิมนุษยชนแต่ส่วนตัวยอมรับว่าอำนาจรัฐล้มเหลวจนไม่สามารถปกป้องนักสิทธิมนุษยชนได้ดังนั้นทางการไทยควรให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเพราะเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่ะ สำหรับประเด็นนี้เนี่ยจะลงเอยอย่างไรหรือหากมีความคืบหน้าอย่างไรค่ะทางทีมข่าว TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ